หมาน้อยนี่ มุมกับมุม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนบ่พอกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามแรงๆ ตะเวนแง่เนาะพี่น้องเนาะเอามัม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  อยู่กับร้านสองคนพี่น้อง แกปิโป้ให้ก่อน เอานี่ลูกอ่ะ กินปีโป้ พี่น้องเอ้ย ความแสงของมัน มานั่งพี่ลูก กินปีโป้ สบายดี FC ที่หักแพงเด้อพี่น้อง มื้อนี้น้องแคทกะสิมาตอบคำถาม FC เนาะมาตอบคำถาม FC เรื่องของน้องแคทนี่แหละพี่น้อง เราเห็น FC เม้นกันเข้ามาว่า น้องแคทท้องติ เพิ่นว่า ฮะ เจ้าของยังตกใจเจ้าของเลยพี่น้อง เฮาบ่ได้ท้องเด้อพี่น้องเด้อ กินและนั่งกินและนั่งแต่พุงใหญ่พี่น้องบ่ได้ท้อง เป็นประจำเดือนคู่เดือน ขอโทษขออภัยพี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยหลายๆบ่ได้ท้องพี่น้อง ย้ำบ่ได้ท้อง ไม่ได้ท้องค่ะ ไม่มีน้อง ไม่มีก็อยู่กับน้องแทนนี่แหละค่ะ น่ะมา ไม่มีก็อยู่กับน้องแทนนี่แหละค่ะ ไม่มีก็อยู่กับน้องแทนครับป้าลุง <coughs> บ่ได้ท้องเด้อพี่น้อง และเฮาก็บ่ได้คุมกำเนิดพร้อมปล่อย <coughs> ปล่อยมาปีกว่าเลยพี่น้อง มัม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 ร้าน ปล่อยมาปีกว่าเลยตั้งแต่ไปตรวจพบว่า เป็นโรค ม้ามโต บ่ได้กินยาคุมเลย <coughs> บ่ได้กินเลยพี่น้อง เจ็บคอพี่น้องเอ้ย เสียงนี้ <coughs> บ่ได้กิน แล้วก็ปล่อยมา แล้วก็บ่ได้ป้องกันหยังพี่น้องเอ้ย อันนี้เว้าความจริงให้พี่น้องฟังเลย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ FC ก็สิเห็นเฮามีหน้าท้องเนาะ แบบว่าได้กินแบบว่าบ่ได้คาร่ำนะพี่น้อง ก็ได้กินสดน้ำสดในกินข้าวก็สิแซ่บๆแน่แล้วก็สิมีเนื้อมีหนังขึ้นมาแน่เนาะพี่น้อง แต่บ่ได้ท้องเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็บ่ได้คุมกำเนิด บ่ได้ท้องเลยก็บ่ได้คุมมาเบิ่งอาเว้าก่อนลูก เนี่ยนี่ของหำเนี่ย มีก็เอาพี่น้องเอ้ยปล่อยแหละ มีก็เอาบ่มีเลยก็อยู่ไปทรงเถากับเบาไข่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเลี้ยงน้องแทนนี่แหละ มัมมัมน้องแทนก็เริ่มกินเป็นแหละนี่นะ สิหาเงินใช้ชื่อให้ร้านกิน มัมมัมมัม มาลูก บักหลากินเป็นแล้วป้าลุงเอ้ยอาแคทสิหาเงินใช้ซื้อให้บักหลากิน บ่ได้ท้องพี่น้องแต่เฮาก็ปล่อยมาปีกว่าแล้ว แต่ว่ายังบ่มีเนาะ คันมันมีมาเฮาก็เอาคันบ่มีแล้วเฮาก็อยู่ไปพี่น้องเพราะว่าสุขภาพร่างกายเฮามันก็บ่คือหมู่หั้นนะพี่น้อง บ่คือหมู่แนวใดน้องแคทบ่สิว่า เฮาเป็นโรคม้ามโตนะพี่น้อง ถ้าภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าป้างกินเลือด เฮาเป็นโรคแนวนี้แหละเฮาก็ แบบ บ่เต็มร้อยหั้นนะพี่น้องบ่เต็มร้อยกับเรื่องที่สิมีลูกหั้นนะ แต่ว่าถ้าเพิ่นมีมาเฮาก็เอาหั้นนะบ่ได้แบบว่าอันนั้นดอกพี่น้องเอ้ย มีมาเฮาก็เอา เออแบ่น้อยบักหำ <laughs> กันได้ถามเลยบ่ตอบบ่ได้แล้วเด้พี่น้องเอ้ย แบ่น้อยบักหำนะลูกใช้อายืนให้ป้าลุงเบิ่งบักหำมาแต่ใช้เบิดมือมื้อนี้
มัมมัม
มัมมัมมัม กินปิโป้ ตามนั่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ FC เพิ่นถามกันเข้ามาว่าน้องแคทท้องบ่ บ่ได้ท้องค่ะบ่ได้ท้อง รอลุ้นไปพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ย คือสิถ้าน้องแคทมีมือได้น้องแคทสิบอก FC เป็นคนแรกเลย บอก FC ทุกๆท่านเป็นคนแรกเลย ว่าน้องแคทมีน้อง ในใจก็อยากมีบ่คันถามมาหั้นนะ
มัมมัม
ในใจก็อยากมีอยู่เด้พี่น้อง เบาไข่เพิ่นก็ อยากได้อยู่ ได้เพิ่นก็เฮาก็เลยว่า สิมีอย่างใดเฮ้ยข่อยก็ สุขภาพก็บ่แข็งแรงคันมีเฮาก็เอาบ่มีแหละก็ยาว่ะข่อยก็ บ่ได้คุ้มว่ะ แบบว่าบ่ได้คุมกำเนิดหั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่าคันมีก็เอาบ่มีแล้วก็อย่าเพิ่นก็ว่า ก็เลี้ยงหลานไปเพิ่นก็ว่า เพิ่นก็เว้าอยู่บ่าวไข่นะ เพิ่นก็เข้าใจเนาะ เข้าใจแบบสุขภาพร่างกายของเมียนะพี่น้อง เพิ่นก็เข้าใจ ไปทำงานทันได้มาดอกพี่น้องเอ้ย บ่าวไข่นะกะ พุ้นแหละ 6 โมงทุ่มหนึ่งพุ้นแหละมาฮอดเฮือนแต่ละมื้อ ไปเฮ็ดงาน คันบ่ไปผัดบ่มีใช้พี่น้องเอ้ย พอได้ซื้อบัตรเติมงอกเติมเงิน พอได้เติมน้ำมันรถ และซื้ออยู่ซื้อกินในแต่ละมื้อแหละพี่น้องเอ้ย คันหาก็หาได้แต่กบกับเขียดพี่น้องเอ้ย กินหลายก็เบื่อเนาะ กินคู่มื้อคู่มื้อหลายกะ ให้เพิ่นไปทำงานนำ พอได้มีเงินซื้อบัตรเติมเงินลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง มัมมัม มัมมัม บอกป้าลุงมัมมัมนำไหม ให้ป้าลุงมัมมัมนำแหน่ ทุญาป้าลุงก่อน ทุญาป้าลุงก่อน คันอยากปีโป้นะ ทุญาป้าลุงก่อน อ่ะ บายบาย อ่ะ บายบายป้าลุงก่อน บายบายป้าลุงก่อน คันอยากปีโป้ อาสิไปเอาให้ ส่งจูบพร้อม ส่งจูบพร้อม <laughs> ดื้อ ดื้อพี่น้องเอ้ย เอานะ อยากเอาเมือนอนนำ บ่าวไข่นะ อยากเอาเมือนอนนำ ผัดไปเฮ็ดงานเมื่อยเนาะพี่น้อง ยามกลางเว็นผัด กลางคืนมาผัดเอาเมือนอนนำผัด มันบ่อยู่นำเฮาพี่น้อง หลานนี่นะ ฮู้เมื่อมาแล้วหมุนไปหาอาวโลด ถ้ามันอยู่นำเฮา เฮาสิหยั่วเอาเมือนอนนำอยู่ อันนี้ผัดฮู้เมื่อมาแล้วไปหาอาวมันโลด อาวผัดเมื่อยอยากนอน เฮ็ดงานเมื่อย ก็เลยเพิ่นละว่ามันใหญ่ อยากเอามันเมือให้เอ้ย ลายลายลาย ตบมือลาย ยายน้ำอ้อย น้ำอ้อย เลียมือเลียตีน ลวบ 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 <laughs> ทุญา ทุญาขับปะลุง ทุญา อ่ะ บายบาย ส่งจูบ <laughs> บอกน้องได้เป็นเบิร์ด บอกน้องได้เป็นเบิร์ด ใส่แบะหน่อยหำเด้ ใส่ ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ย น้องแคทบ่ได้มีน้อง บ่ได้ท้องดอก มีแต่ไอ้ตัวแสบนี่แหละ มีแต่ไอ้ตัวแสบนี่แหละ อ่ะ เลิกนั่ง เลิกนั่ง เลิกนั่งอาบน้ำมา เหนียวเบิดเลย เลิกนั่งอาบน้ำลูก เลิกนั่งอาบน้ำ เลิกนั่งอาบน้ำ ตาอี น้องแทนจะไปอาบน้ำแล้วเด้อป้าลุงอ่ะบอกน้องบอกป้าลุงกันลูก น้องแทนจะไปอาบน้ำแล้วเด้อป้าลุงอ่ะบาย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 ป้าลุงกันลูก น้องแทนจะอาบน้ำกันเด้อป้าลุงเอ้ยมันหนาวมันเปื้อน เล่นดินเบิดมือเฮียนยางสะ น้องแทนเฮียนยางอยู่เบิดมือได้อป้าลุง เฮียนยางอยู่เบิดมือพี่น้องเอ้ย หึนพี่น้อง หึนหึน อำลาพระจากไว้เพียงสำนี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนสบายดีบ๊ายบายขอบคุณทุกๆคนเด้อที่ติดตามพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อ มามามาอาสิไปอาบน้ำใหม่นี่ ไปอาบน้ำให้ร้านก่อนพี่น้องบ๊ายบาย คลิปหน้าพอกันใหม่